สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมานะคะ รีวิวนะคะรถนะคะลูกโป่งนะคะ ของเล่นรถลูกโป่งนะคะ ก็ได้สั่งมานะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้น้องๆดูนะ ในที่เขาแถมมานะคะ ก็ตรงไดโนเสาร์ไม่เกี่ยวนะคะ แต่วันนี้นะคะ จะเอาไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะ มาขึ้นรถ พลังงานลูกโป่งนี้นะคะรถลูกโป่งตัวนี้นะคะ พี่ก็เลยเอาไดโนเสาร์นะคะ ตัวเล็กนะคะมาด้วยค่ะ มาร่วมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะแถมนี้มาให้ค่ะ สติกเกอร์ ลูกโป่งนะคะ นี่ลูกโป่งแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือรถค่ะ นี่รถสองคันนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็ตัวถังตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เอาไว้เหมือนสูบลมนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ ปิดเปิดของตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ รถสองคันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้นะคะ สติกเกอร์นะคะ ก็จะติดตามรถตรงที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ พี่ยังไม่ติดนะคะ ให้น้องๆดูก่อนนะคะ พี่ก็จะเอาไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะ ขึ้นรถคันนี้นะคะ ไปวิ่งเล่นด้วยเลย นี่ เดี๋ยวเรามาเป่ากันดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่อันนี้ไปในนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้แล้วก็เอารถเข้าไปค่ะ นี่ น้องๆเห็นไหมคะ อ๋อ ต้องทำดีๆนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ ใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็อึ๊บมาอย่างนี้ค่ะ นี่ เอาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว พอเราดึงออกมา มันจะต้องปิดตูดได้สิ ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่ พอลมนะคะ พอลมเป่าตรงนี้นะคะ รถมันก็จะวิ่งอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาไดโนเสาร์นะคะ ตัวเล็ก นี่ค่ะ ไดโนเสาร์ตัวเล็ก นี่ค่ะ นี่มีไดโนเสาร์นะคะ ขึ้นกับรถไปด้วยนะคะ นี่ นี่ โอ้โห ก็มาเล่นให้น้องๆนะคะ ดูคร่าวๆนะคะ นี่รถพลังงานลูกโป่งนะคะ ขนไดโนจิ๋วเล็กนะคะ วันนี้นะคะ พี่ลาไปก่อนนะ หากน้องๆชอบนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปละค่ะ